สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ว่าจะ พาทุกคนไปตลาดด้วยกัน ฉันตื่นสายมาก มาอยู่บ้านแล้วแบบว่า ติดชิวอะ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะบิวจะพาทุกคนไปตลาดนะ ตลาดนัดอำเภอมัญจาคีรี คือช่วงช่วงช่วงเช้าก็จะไปแบบว่า ไปตลาดสด ช่วงบ่ายก็จะแบบไปตลาดนัดคลองถมนะคะ นี่แล้วก็แต่งหน้าให้ดูนะคะ ไปดูกันเลย คลิปแต่งหน้ากลับมาแล้วจ้า วันนี้บิวจะไปไปตลาดเนาะ เดี๋ยวนะ อาจจะไม่มีเทคนิคอะไรมากมายนะ เธอจะเป็น feel แบบว่า everyday look แบบ feel แบบเดินตลาดวันเนี้ย เตรียมผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงแก้มนะเธอ จะมาลงแก้มจะมาลงแก้ม เทคนิคใหม่ ที่อยากจะแชร์ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ได้คอนทง contour อะไรเลยนะ อันนี้เอาสีเข้มนะเธอ ลงไว้ข้างหลัง อืม อันนี้ไปได้เทคนิคจากช่างแต่งหน้ามา แล้วก็สีอ่อน โทนไหนก็ได้เธอ อันนี้มันจะมีแบบ อันนี้เป็นสีชมพูแล้วมันก็มี shimmer นิดนึง จะมาลงหน้าแก้มตรงนี้เบาๆ แล้วสีมันจะนัวเข้าหากัน นัวแบบ จึงแบบถูกต้อง เห็นไหม ดีมาก จริงๆ อันนี้เป็นสีแก้มเจ้าสาวด้วยเลยนะเนี่ย ประมาณนี้ เห็นไหม สีมันนัวมากเธอ เลิศมาก เดี๋ยวไปเขียนคิ้วก่อน วิแวะไปแต่งให้มันเสร็จเลยทุกคน เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เธอจะเป็น feel แบบว่า everyday look แบบ feel แบบเดินตลาดวันเนี้ย เดี๋ยวปัดมาข้างล่างนิดนึงเธอ ตั้งแต่เช้าเธอ ฉันยังไม่ได้ไปเลย มัวเอิงเอยอยู่เดี๋ยวนะ อันนี้ก็เที่ยงก็บ่ายแล้วนะ หา นาฬิกาเดสมอเล่ เอ่อ เดี๋ยวนะ มานั่งคิดก่อนว่าต้องซื้ออะไรบ้าง หลักๆเลยคือผัก แล้วก็มีความอยากไปกินข้าวที่ตลาดอะเธอ ไปตลาดด้วยกันจ้า ได้ยินไหมเธอ มีความลมๆด้วย กี่โมงแล้วเนี่ย น่าจะสักเกือบเกือบบ่ายสองปะ ขับมอเตอร์ไซค์จ้ะ เยอะมากค่ะ เดี๋ยวกินเสร็จก่อนเดี๋ยวจะแชร์พิกัดนะทุกคน อืม อันนี้นะเธอ นางมีห้องแบบไม่เย็นกับห้องห้องเย็นนะ เลิศ นี่หน้าแม่ค้าค่ะ <laughs>
ไม่ถ่ายเลยค่ะ
เออหนู
ไม่ได้อยากถ่ายนะคะ
บิวมาอันนี้แม่คุณแม่บิวมาอันเนี้ย
เออ เอาหมอกกระเทียมเจียวไหมคุณไทย
ว้าย ยั่วยั่ว ยั่วยั่วค่ะ โอ้ยเธอเลิศมากอันนี้อร่อยมากทีเด็ด ร้านนางอยู่ตรงนี้นะเธอแบบว่า ถ้าเกิดว่าตรงมาจากเส้น เส้นเส้นพายืนนะเธอตรงมาแล้วเธอเลี้ยวมาเลี้ยวขวามือมา เดี๋ยวจะนี่ร้านนางอยู่ตรงนี้ ไอ้อยู่ตรงนี้จ้าอร่อยมากเป็นร้านประจำของคือเป็นร้านประจำของครอบครัวนะทุกคน แล้วก็จะไปตลาดต่อจ้ะ คุณหนูนี่บรรยากาศตลาดอำเภอมันจาคีรีมาอุดหนุนแม่ค้าหน่อยเธอ ไปอุดหนุนแต่แบบ แมคโครโลตัสบิ๊กซี ก็จะมาอุดหนุนแม่ค้าหน่อย วิจะมาซื้อผักสดอะ เพราะว่าเพราะว่า จะไปทำกับข้าวให้พ่อกับแม่ ร้านผักสดอยู่ไหนหนา นี่นี่ร้านประจำ แม่ พ่อบ่ค่อยได้มาซื้อผักเลย
เออเออบ่เห็นเขาโดนแล้ว
เราไปนะ
เอออืม
บิวก็เลยมาซื้อแทน เดี๋ยวนะ นี่เธอ
อยู่ยังไงค่ะ
มิวสิเอาต้นหอมกับผักซีซื้อไปเฮ็ดให้ให้แม่ก็พอแหละ
อืม
แม่กำให้หนูนะ
จ้าจ้าจ้า
ก็เลยขอเงินแม่มาซื้อเอง <laughs> เอาพริกเขียวกับพริกแดงนำ
เดี๋ยวยายสิบบาทก็พออยู่แล้ว
แม่นจ้ะแม่
สามสิบบาทก็พอ
ตลาดสดมันจาเธอ
แล้วก็พริกเขียวแดงยี่สิบบาทก็พอ
ยี่สิบบาทก็พอมีการควบคุมอีกนะ <laughs> นี่แม่ค่ะ ยืนอยุใส่ยางยุใส่ยางกับไปจูงแขนมาสื่อเธอ
จ้ะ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 ขอบคุณมาก
ฮาวมาดคุณแม่
จ้ะสี่สี่สิบบาทจ้ะ
สี่สิบ
ขอบคุณค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะหนูจ้ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วมันจะเอาบอก อันนี้ก็สวยนะ
กินหลายวันได้ไม่เสียง่าย
สวยมาก อันนี้พอได้แม่
อันนี้อะไรยี่สิบบาทอะไรยี่สิบยี่ยี่สิบบาทหมดทุกอย่างเลย
โอเคเคลียร์ เอาไปพัดให้แม่ดีกว่าวะ เอาเพิ่มอีก
แค่ยี่สิบบาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผักงามมาก เออ ฉันจะมารีวิวลูกชิ้น อันนี้อร่อยมากคุณหนู กรีดกรีดกินแล้วเหมือนอยู่แบบเหมือนเหมือนอยู่เยาวราชอะ เพราะว่าลูกชิ้นทำก๋วยเตี๋ยวที่เยาวราชมันจะ feel นี้เลยเธอ วันนี้จะมาซื้อของแบบ ไปทำแกงจืดให้พ่อกับแม่ วิว่าอันนี้อร่อยกว่า อันนี้แล้วกัน อะไรอีกอ่ะคุณหนู ฉันไม่เคยมาตลาดคลองถมแบบ แดดขนาดนี้ เพราะว่าช่วงอายุมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าอ่ะก็เลยต้องแบบว่ามาตอนแดดๆนี้เนาะ สมัยก่อนนะเธอ เยี่ยมคอเล่งจ้ามายังกับบูบาวจ้าคุณหนู มีไหมน่ะมีไหมน่ะอยากได้ที่หนีบผมที่มันเป็นดอกไม้อ่ะ เพราะว่าเราซื้อผักกันเสร็จแล้วใช่ไหมเราจะมาซื้อที่หนีบผมที่มันเป็นดอกไม้ ซึ่งเมื่อกี้ก็ไม่มีจ้ะ น่ารักเดียว ฉันกลับมาจากตลาดแล้ว เดี๋ยวจะมาฮอของให้ดูนะว่าซื้ออะไรมา คือสมัยก่อนอะจะฮอของแบบ พวกเครื่องสำอางอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้ เครื่องครัวจ้ะ เดี๋ยวนะ อันนี้ซื้อมาให้พ่อกับแม่เธอ แวะไปเดินคลองถมมาแล้วเรียบร้อย แต่มีมีความรู้สึกว่าบิวจะกินอันนี้ <laughs> แล้วก็ เธอ อันนี้ห้าบาทอะกำละห้าบาทอะ ขายเอามัน ซื้อมาไว้เผื่อแบบต้มยำ แล้วก็ไปแวะคลองถมเธอ ฉันได้นี้มา อันละสิบบาท ถามนางอยู่ว่านางได้กำไรอะไรไหม เนี่ย ฉันได้มาเนี่ยอันละสิบบาท อันนี้เผื่อแบบว่าแกง แกงจืดให้พ่อกับแม่นะ เพราะว่ามีซื้อเครื่องมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ ไปแวะ โลตัส ได้น้ำมณีมา แล้วก็กาแฟ เอ้ยไม่ใช่สิ อันนี้ชาไต้หวัน แล้วก็อันนี้กาแฟดำ บิวมีความแบบอยากชิมเนาะ แล้วก็อยากกินโยเกิร์ตอ่ะเธอก็เลยซื้อโยเกิร์ตมาด้วย แล้วก็ อืมอืม เต้าหู้แล้วก็ลูกชิ้น เธอลูกชิ้นเนี้ยอร่อยมาก ลูกชิ้นมหาชัย มันให้ feel ความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่โลตัส เอ้ยโลตัสวาซันพ่อซื้อมาจากโลตัส เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่เยาวราช แล้วก็บิวจะได้อันนี้มาด้วย เต้าหู้เนาะ แล้วก็อันนี้อร่อยมาก เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเค้กกล้วยหอมที่มันโรยชิปที่มันเป็นช็อกโกแลตอ่ะ เก็บไว้ยิ่งนานยิ่งอร่อยเธอ ก็อันนี้จะเป็นโซนที่เราต้องเอาเก็บในตู้เย็น ยังไม่หมดนะจ๊ะพี่สาว แวะไปซื้อผักมาจ้ะ พริกแดงกับพริกเขียว เผื่อจะทำตำแจ่วนะ คุณน้า แล้วก็ต้นหอมแล้วก็ ต้นหอมแล้วก็อะไรอะ ผักชี แล้วก็ ในตู้เย็นบิวเห็นว่ามันมีแตง หลายถุงเลยบิวก็เลยซื้อนี้มาด้วย เผื่อจะวันไหนจะผัดเปรี้ยวหวานนะคะ เดี๋ยวนะเธอ ไปแล้วค่ะเธอทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆที่กดเข้ามาดูนะคะ เดี๋ยวบิวจะแบบบิวไปตัดคลิปละ <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ เธอฉันแวะมาชิมน้ำอันนี้ให้ดู อร่อยมาก มันให้ความรู้สึกว่า เหมือนคาบิลาโตะ ใช่ไหมฉันฉัน ฉันพูดชื่อถูกปะ เป็นน้ำสดชื่น คือบิวชอบกินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บิวชอบกินพวกยาคูพวกอะไรอยู่แล้วเนี่ย แล้วมันอยู่ในรูปแบบของน้ำสดชื่นอะอร่อยมากเลยอะ เขาก็ฉลาดคิดฉลาดทำเนาะ